ปัจจุบันนี้มันเป็นมันเป็น fact ไปแล้วว่าโซเดียมที่มากเกินไปทำให้ไตทำงาน
ครับ
แบบลดลงแล้วทำให้เกิดไตวายเรื้อรัง อันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าโซเดียมเองเนี่ยมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ในความเค็มที่ที่เรารู้สึกกันเนาะ
อืม ครับ
มันอยู่ในผงฟู มันอยู่ในพวกเบเกอรี่อะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าผงฟูจริงๆมันก็มีโซเดียม
เอ๊ะแต่มันไม่เค็มนะคุณหมอผงฟูเบเกอรี่อะแย่แล้ว
ใช่ มันมันมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบนะคะ ก็จะทำให้มีมีปริมาณโซเดียมที่ได้รับมาเยอะเกิน
อ๋อนี่ไง
key หลักของเราเลยคือว่าปริมาณโซเดียมที่มากเกินไปทำให้ไตทำงานหนัก
อืม
นะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งในความเสี่ยงที่ทำให้เกิดไตวายเรื้อรัง
อืม
ในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการทำการศึกษาที่ฮือฮากันมากในในวงการแพทย์แบ่งผู้ที่เข้ามาร่วมวิจัยเป็น
อืม ครับ ครับ
สอง กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือกินเกลือปกติ
ครับ
เกลือที่เรากินทั่วไปกับอีกอันนึงคือเกลือลดโซเดียม
ครับ
แล้วก็ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความดันสูงอยู่ แล้วเขาก็ติดตามไป ห้า ปีว่ากลุ่มไหนเนี่ยอายุยืนกว่า
ครับ
กลุ่มไหนมีอัตราการเสียชีวิตเยอะกว่า
อือฮึ
ก็ก็ออกมาผลแบบทุกคนเซอร์ไพรส์มากกับอีแค่การกินเกลือลดลง
อา
ทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลงได้